สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้าน Vilas One Stop Service นะฮะวันนี้เรามากับเจ้า REVO GR-SPORT นะครับวันนี้ลูกค้าออกป้ายแดงนะครับ ออกจากศูนย์วิ่งตรงสู่ร้านเลยนะครับ วันนี้มาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะวันนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการยก 4 นิ้วนะครับคันนี้เลือกชุดใช้เป็นชุดยกที่เป็นปีกบนปีกล่างของ SUN 4x4 นะครับคันนี้ก็จะประกอบด้วยปีกนกด้านบน แล้วก็ปีกนกด้านล่างชุด drop เพลา spacer เพลากลางต่างๆ ลูกหมากกันโคลงก้อนหลังยกปรับองศา 4 นิ้วก็มีมาให้ในชุดเป็ดเสร็จนะครับอันนี้เรามาจับคู่กับชุดโช้คอัพ Profender นะครับ ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นโช้คหน้า Tune Series นะครับ เป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดของ REVO ในปัจจุบันนะฮะ ก็คือหน้าเป็น Tune Series ซึ่ง Tune Series เนี่ยเป็นลูกสูบ 60 มิลนะครับ ปรับ compression ได้ 8 rebound ได้ 8 step มาพร้อมสปริง overcoil ขนาดใหญ่นะครับ คันนี้เดี๋ยวเราจะเลือก overcoil ให้ตรงสเปคนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเราจะติดตั้ง winch ของ ADM นะครับ 12,000 ปอนด์ที่เป็นระบบเชือก พร้อมถาด winch ซ่อนที่อยู่ข้างในนะครับ ลูกค้าต้องการส่งเดิมๆนะฮะ แล้วส่วนโช้คหลังนะฮะก็เป็นใบพัดนะครับ ตัวนี้นี่สำหรับรองรับการยก 4 โดยตรงนะครับ ลูกสูบขนาด 60 มิลเช่นเดียวกันนะครับ สามารถปรับ compression ได้ถึง 2 ท่อนะครับ ท่อละ 24 เบอร์ ส่วนปรับ rebound ปรับได้ 24 เบอร์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะถูกปรับเซตจากร้านเราโดยตรงนะฮะ แล้วก็มาเพิ่มสมรรถนะโดยการขยายจานเบรกเป็นของ Run Stop นะฮะ ตัวนี้เป็นจานขยาย 350 มิลนะครับของ Run Stop ลายน้ำเหล็ก FSC นะครับ ใส่กับผ้าเบรก GOOGAI KIRIN นะฮะ ตัวนี้ทนความร้อนสูงถึง 650 องศานะฮะ ตัวนี้เป็นผ้าเบรกเซรามิกนะฮะ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับแม็กนะครับแม็กเป็น Fuel Clash นะครับ ตัวนี้เลือกใช้ขอบ 20 นะครับกว้าง 10 นะครับ ET -18 นะครับ ลูกค้าบอกต้องการยื่นยื่นปิ่มปิ่มนิดๆ สวยครับ จัดให้ครับ ยางนะครับ เลือกใช้เป็น Toyo Tires RT นะครับ ตัวนี้ใส่กันขนาด 34 นิ้วนะครับ นั่นหมายความว่าขนาดคือ 305 55 20 ซึ่งใหญ่ที่สุดของใน Toyo Tires RT นั่นเองนะฮะ ยังมีโช้คฝาท้ายต่างนะครับ ที่จะยัดเข้าไปอยู่ในคันนี้คันเดียวทั้งหมดนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงและดูขั้นตอนการทำกัน fitment ต่างๆ ตอนติดตั้งเสร็จ หลังจากที่เราไป test กันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทรวดทรงกันว่ามันเสร็จแล้วมันหล่อไหมนะฮะคันนี้บอกว่าคันนี้แบบ clean clean เลย เน้นสมรรถนะ เน้นสูงๆ เน้นสไตล์ cross นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota REVO GR-SPORT นี้นะครับที่ ใส่ ชุดยกของสันนะฮะแล้วมีมาเพิ่มเติมคือเป็น Snorkel TJM นะครับตัวนี้เป็นสไตล์คอร์สนะฮะตัวนี้เวลาไปลุยนี่สามารถลุยได้เลยนะฮะตัวนี้เราจะดูดอากาศดีคืออากาศเย็นที่จากข้างบนเพื่อเข้าสู่ในระบบรถนะฮะ ข้างหน้านะครับก็เป็น winch นะฮะเป็น winch ของ ADM นะครับถูกติดตั้งแบบซ่อนเนียนเนียนนวลๆนะฮะลูกค้าขับไปนี่แทบไม่รู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยนี่มี winch อยู่เหรอนี่ครับ โคตรเท่ครับนี่ ผลงานดีๆเนียนๆจากเรานะครับ ช่องทุกอย่างสามารถเปิดเบรกนะฮะหรือจะกดปิดเปิดเสียบปลั๊กทุกอย่างเราคำนวณไว้หมดแล้วนะฮะ ข้างล่างนะครับเราก็เลือกเป็นกันแคร้งนะครับเป็น ARB นะครับตัวนี้กันแคร้ง ARB ตัวนี้เนี่ยจะกันตั้งแต่ด้านหน้านะครับจนถึงด้านหลังเลยนะฮะขาดไม่ได้นะครับรถยกสูงนะครับ ก็ต้องมีบันไดไฟฟ้า e-board นะฮะ นี่ครับ รองรับน้ำหนักถึง 200 กิโลกรัมนะฮะ นี่ครับโอ้โหปิดเปิดนะครับทำให้ดูรถเพียวสูงนะฮะแต่ขึ้นสะดวกครับนี่ฮะ สบายนะครับมีระบบ safety อัตโนมัตินะครับในกรณี ปิดนะครับก็จะมีระบบตัดอัตโนมัตินะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะพังนะครับรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นใหม่รับประกัน2 ปีนะครับคันนี้ เพิ่มเติมนะครับแหนบ C2 นะครับลูกค้าบอกอยากได้นุ่มๆเนียนๆจัดไปครับแหนบนุ่มที่ถือว่าดีที่สุดนะตอนนี้ครับแหนบนุ่ม C2 นะครับ เราตัวนี้เราเลือกใช้เป็น V2 นะครับเผื่อบรรทุกนิดหน่อยนะครับสุดท้ายละก็เพื่อนๆท่านใดนะ สนใจนะครับ ชุดช่วงล่างประดับยนต์ตกแต่งแม็กยางชุดยกโช้คทุกอย่างนะฮะกันชนนะฮะอยากได้อะไรทักมาหาเราตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับไปครับ